ผู้รู้จักกี่ดอก
โอ้ยผู้ใดสิเมื่อก็เมื่อตัวผู้ใดสิเมื่อผู้ใดบ่เมื่อ
แกมูเนาะ
ไปเชื่อได้ทาง
ไปน้ำกันน้ำกันในบัดนี้
<laughs>
นี่งัวอยู่ตู้ใกล้ๆนี่เสื้อ งัวเด็ดหมูมันเราเราคล้องมันล่ะ หมูมันมันเลยมานี่
เอาลวกก่อสร้างความมาดีว่ายังไงเพิ่นไล่มาสุก
โอ้ลุงบุญมันขึ้นมาแล้วเนาะลุงบุญมันขึ้นมาตะเบียน
มวยพี่ได้ทางไปสู่เพิ่น พี่ โอ้ยพี่ ทาง
ว่าเพิ่นว่าเขาหัวใหญ่หรือ
เฮ้ย
อ่า
เออนั่นอันนี้ก็บทบาทหัว
อ๋อ
ก็แม่นตัว
เออก็แม่น
เคาะไปเคาะโกดมันมีเสียงเขาอ๋อมันมา ต้องเคาะโกดมันมีเสียงเคาะไม่มันรู้จักเนี่ย
อ่า
เจ้าของปกกูนั่นก็ว่า
อ่า เป็นไงครับเป็นไง บิ๊กบอ
รู้ว่ามันบานเหรอ
ต้องเอาเอาไปนั่นละ
อืม โอ้ฮีละโงกละโงกขาว เอาเลยเอาเลย งัวป่า
ลงนี่อย่างก็ว่าเพื่อน
งัวป่า อย่าเพิ่งเข้าไป ไป เนาะ
โอเค ชมวิว
ใส่ละ ใส่งัว
ตุลากันลงอยู่ตรงนี้
คนอื่นเข้าไปใกล้บ่ได้เห็นบ่นี่
ว่าแล้ว ตื่น โอ้ยแม่นแล้วน่ะกระโลกนั่นแม่นแล้ว
อันนี้ แต่ว่าเจ้าเจ้าของงัวใส่ละบัด มานอนแย่แล้ว ใส่ เดี๋ยวเราบ่ เจอแล้วนะครับ
ดำหมดเลย
มองเห็นไหม
ฮะ
สองตัว
เห็นหรือเปล่า
<laughs>
ไปไป
เจ้าของกำลังเอิน เรียกมันไป
เกิดสัตว์ป่าแล้วนี่
เนาะของแท้เนาะ โอ้ยจะมายิงเอาได้อยู่ไกลๆที่ว่าเมื่อยหัก
คือเพี้ยเนี่ยมันต้องห่วงมาใหม่
<laughs> สุดยอด
เอาขี่แก้กันเอาให้ลงน้ำกันหมดเลย
เขาเจ้าตอนเอางัวสินะครับบ้านนี่
เดี๋ยวมันยิงแล้วอุ้ยหาบ่ได้หนัก
อย่าไปลายเด้ออย่าพาไปลายเด้อแต่ลุงลองเข้าไปนั่น
เสียงคล้ายๆกัน
เออเข้าไป
เห็นไหมครับ
ให้ลองเข้าไปโลดเสียงคล้ายๆกัน
เอาไม่จื้อหรอกไปจากงัวแล้ว
เห็นไหม
โอ้ยคุยใหญ่ไหล
โอ้จะเคยกินแล้วเนี่ย
ไปแล้วครับไปแล้ว
เดี๋ยว
จริงๆด้วยนี่เจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้ว หนึ่งตัว
เออนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชีวิตชีวิต อันนี้เจ้าของเขาครับ ดูครับดู ดูครับดูดูดูอ๋อ อืม
เด้ เด้ลงมายาวๆ
โอ้มาแล้วครับมาแล้ว ฮะ
ไปทางไหนอุ้ยบ้านี่ เอาตัวไหนเพิ่นเอา นี่ว่าลุงรองทางพุ่น
ลอง นี่สิว่าทางบน มาเอากล้องมาลงในวัดตัวนี้